ไม่ต้องสิบล้านหรอกค่ะพี่แค่ห้าล้าน
บอสคะ ฉันได้ยินหมดแล้วค่ะ นี่บอสจะเล่นละครไปถึงไหน
คุณอันเดี๋ยวคุณดูตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ไปจัดการให้เรียบร้อย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลเมย์เธออยู่ไหน
ฉันอยู่บริษัทอะมีอะไรหรือเปล่า
วันนี้ว่างหรือเปล่า ฉันได้นัดเพื่อนของเราไว้ เรากินข้าวด้วยกัน
ได้สิฉันก็คิดถึงพวกเธอเหมือนกันน่ะเดี๋ยวฉันออกไปตอนนี้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะที่เดิม
ได้ เดี๋ยวเจอกันนะ
ไป คุณอันเดี๋ยวคุณจัดการให้เรียบร้อยนะฉันไปทำธุระก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะบอส เอกสารบอสยังเซ็นไม่เสร็จเลยนะคะ
วางไว้บนโต๊ะนี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันกลับมาเซ็นให้พอดีฉันมีกินเลี้ยงกับเพื่อนๆเราไม่ได้เจอกันมาตั้งนานละ
นี่แหละนะเพื่อนบอสแต่ละคนไม่มีความจริงใจเลย พอเห็นบอสได้ดีขึ้นมาหน่อยก็รีบมาเกาะบอสเลย
คุณอันคุณพูดแบบนี้กับเพื่อนฉันได้ยังไง
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ ตอนที่บอสลำบากเนี่ยเคยมีใครช่วยบอสไหม เคยมีใครเห็นหัวบอสบ้าง
ก็เราไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือเขานี่แล้วเขาจะมาช่วยเหลือเราทำไมล่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เรามาลองใจเพื่อนบอสกันดูไหมคะ
ลองใจยังไง
บอสก็ลองโทรหาเพื่อนสิคะ ว่าตอนนี้อ่ะบอสกำลังลำบาก ดูสิว่าใครเขาจะช่วยบอสบ้าง
ได้แล้วเรามาดูกันว่าเพื่อนฉันจะเป็นคนยังไง
พี่เมย์นี่ก็ใกล้ถึงเวลานัดแล้วนะ ทำไมพี่นัดเราสองคนมาที่นี่ล่ะ
ใช่ ทุกคนรอพี่จ่ายตังค์อยู่นะ
โอเคไม่มีพี่คงไปเลี้ยงพวกเธอไม่ได้แล้วแหละพอดีบริษัทพี่โดนพนักงานบัญชีโกงเงินไปหมดแล้ว ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะทำยังไงดี
พี่รอพวกเราเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ พี่ล้อพวกเราเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องจริงพี่จะเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นได้ยังไงล่ะพอเถอะพอเถอะเอาเงินมาให้พี่ยืมหน่อยพี่จะไปหมุนในบริษัทอะ
อุ๊ย หนูเพิ่งนึกได้ว่าผัวหนูรอช้อปปิ้งอยู่ ไม่มีอะไรแล้วหนูไปก่อนนะ
พาเมล่า พี่ตกอับขนาดนี้ เธอยังมีกระจิตกระใจจะไปช้อปปิ้งกับผัวอยู่อีกเหรอ
พี่เป็นคนสอนหนูเองไม่ใช่เหรอ ว่าให้ดีกับผัวมากๆ หนูก็ทำตามคำพูดที่พี่บอกแล้วไง ไม่มีธุระอะไรหนูไปก่อนนะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่
นัน เธอคงไม่ทิ้งพี่เหมือนพาเมล่าใช่ไหม เอาเงินมาให้พี่ยืมหน่อยสิ
พี่ก็รู้ว่าภาระหนูตั้งเยอะตั้งแยะไหนจะต้องดูแลพ่อแม่ไหนจะลูกหนูอีก
เธอก็ลองยืมเงินผัวเธอให้พี่สักห้าล้านสิ ผัวเธอเปิดบริษัทใหญ่โตจะตาย เงินแค่นี้คงไม่เป็นปัญหาหรอก
พี่ก็น่าจะรู้นะว่าผัวของหนูอ่ะมันไม่ให้หนูยุ่งเรื่องของบริษัท เรื่องเนี้ยหนูคงช่วยพี่ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะ
นัน ทำไมเธอลงมาช้าจัง อย่าบอกนะว่าให้พี่เมย์ยืมตังค์อะ
จะบ้าเหรอ ให้ยืมก็โง่นะสิ ยืมไปแล้วจะเอาที่ไหนมาคืน
ใช่ คนอะไรโง่โง่ปล่อยให้พนักงานบัญชีโกงเงินไป
ฉันว่านะ เราแจ้งข่าวให้เพื่อนๆทราบดีกว่า
อ๋อดีดีดีเดี๋ยวฉันแจ้งให้พี่อ้อนด้วย
แล้วสรุปวันนี้เราก็ไม่ได้กินฟรีใช่ไหมเนี่ย เสียเวลาแต่งตัวให้จริงๆเลย
ใช่ ฉันอุตส่าห์ไปทำหน้าทำผมมาเสียไปตั้งสองพันเนี่ย
พอเหอะพอเหอะฉันว่าเราแยกย้ายกลับบ้านดีกว่า
เออโอเค ค่อยเจอกันนะ บาย
โอเค บาย
บอสเห็นหรือยังคะ เพื่อนบอสที่บอกว่าดีนักดีหนา สุดท้ายอ่ะเขาก็เป็นแค่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อ ยังมีพี่อ้อนอีกคน ปกติฉันดีกับเขาที่สุด ยังไงเขาก็ต้องช่วยเหลือฉันแน่ๆ เห็นไหมพูดถึงก็โทรมาพอดีเลย สวัสดีค่ะพี่อ้อน
ฉันได้ข่าวว่าบริษัทเธอถูกพนักงานบัญชีโกงเงินไปเหรอ
พี่อ้อนนี่ได้ข่าวเร็วจริงๆเลยนะคะ เออพี่อ้อนคะ เมย์ขอยืมเงินสักห้าล้านได้ไหม
ช่วงนี้พี่กำลังทำโปรเจกต์ใหม่อยู่พอดี ไม่มีเงินให้เธอยืมหรอก แค่นี้ก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะ พี่โอนเข้าบัญชีเมย์เลยนะคะ ไม่ต้องสิบล้านหรอกค่ะพี่ แค่ห้าล้าน
บอสคะ ฉันได้ยินหมดแล้วค่ะ นี่บอสจะเล่นละครไปถึงไหน ไม่เข้าใจอีกหรือว่าเพื่อนบอสแต่ละคนอ่ะคบไม่ได้เลย
อันฉันไม่คิดเลยนะว่าเพื่อนฉันจะมีนิสัยแบบนี้ ฉันก็ดีกับพวกเขาทุกคนมากขนาดนั้น ทำไมพวกเขา เชิญ
เอ้า คุณอันก็อยู่เหรอ บอสครับ
หลง นายมาทำไมเนี่ย ฉันให้นายเอารถไปล้าง รถล้างเสร็จแล้วเหรอ
ครับ ล้างเสร็จแล้วครับ ผมได้ยินมาว่าบริษัทของบอสเกิดปัญหา ผมเลยอยากมาถามบอสว่า มันจริงหรือเปล่าครับ
ข่าวนี้นี่มันไปไวจริงๆเลยนะ ขนาดคนขับรถอย่างนายยังรู้เลย
นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับบอส
เรื่องจริงไม่จริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนาย หน้าที่ของนายขับรถให้ฉันก็พอแล้ว เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจหรอก
บอสครับ นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เออ
ไปอีกคนแล้ว
ไปก็ถูกแล้วแหละ ขนาดเพื่อนของฉันยังไม่ช่วยฉันเลย นับประสาอะไรกับคนขับรถ
แต่หนูเห็นหลงเขาก็เป็นคนดีนะคะบอส
ตอนแรกฉันก็เห็นว่าเพื่อนของฉันเป็นคนดีเหมือนกันนั่นแหละ ผลเป็นยังไงล่ะ อันขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่วันนี้ทำให้ฉันเห็นธาตุแท้ของเพื่อนทุกๆคน คุยกันต่อ
บอสครับ ผมมาแล้วครับ ผมกลัวไม่ทัน ผมเลยเอารถของผมไปจำนำได้มาห้าแสนกว่าบาท แล้วก็เงินเก็บที่ผมมีทั้งหมด รวมกันแล้วน่าจะได้ล้านกว่าบาทครับ นี่ครับ ถ้ายังไม่พอ เดี๋ยวผมกลับไปขายบ้านแล้วก็ที่ดินของผมอีก รวมแล้วน่าจะได้สามล้านกว่าบาทครับ ถ้ายังไม่พออีก เดี๋ยวผมกลับไปขายบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วก็เอาเงินมาให้บอสอีกนะครับ
พอพอพอ หลง ทำไมเธอต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย
บุญคุณต้องทดแทนครับ ตอนที่ผมออกมาทำงานใหม่ๆ ถ้าไม่ได้โอกาสจากบอส ผมก็คงไม่มีอนาคตที่ดีเหมือนในทุกวันนี้ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ผมไม่ขออะไรมากครับ ขอแค่บอสอย่าทิ้งผมก็พอแล้วครับ
หลง ฉันขอบใจนายมากๆเลยนะ แต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันแค่อยากลองใจของเพื่อนฉันดู ว่าจะมีใครจริงใจกับฉันบ้าง แต่ในที่สุด ฉันก็ได้รู้แล้วล่ะว่าใครจริงใจกับฉันมากที่สุด
จริงเหรอครับบอส แล้วรถที่ผมขายไปแล้วจะทำยังไงครับ
โอ้ย